ค่ำคืนแรกที่โรงงานร้าง ร้างอนาคต สมชายรู้สึกได้ถึงความเงียบที่กัดกินทุกสิ่งรอบตัว มันไม่ใช่ความเงียบสงบอย่างที่คุณพบในชนบทห่างไกล แต่มันเป็นความเงียบชนิดที่หนักอึ้ง ความเงียบที่บอกเล่าเรื่องราวของสิ่งที่เคยมีชีวิตชีวา แต่ตอนนี้เหลือเพียงความว่างเปล่า โรงงานแห่งนี้เป็นอาคารเก่าแก่ขนาดใหญ่ มีปล่องควันสูงเสียดฟ้าที่ตอนนี้ดูเหมือนแท่งคอนกรีตที่ชี้ประณามความล้มเหลวของอุตสาหกรรม ผมได้รับงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยกะดึก งานนี้หาได้ยากในยามเศรษฐกิจฝืดเคือง ผมจึงคว้ามันไว้โดยไม่ลังเล แม้ว่าจะมีข่าวลือแปลกๆ เกี่ยวกับสถานที่แห่งนี้ก็ตาม ชาวบ้านในละแวกใกล้เคียง มักจะซุบซิบกันถึงเหตุการณ์ที่อธิบายไม่ได้ บางคนบอกว่าได้ยินเสียงเครื่องจักรทำงานในคืนเดือนมืด บางคนเล่าถึงเงาประหลาดที่เคลื่อนไหวอยู่ภายใน แต่ผมเป็นคนประเภทที่เชื่อในสิ่งที่เห็นเท่านั้น ตลอดชีวิตผมไม่เคยเชื่อเรื่องภูตผีปีศาจ และคิดว่าเรื่องเหล่านั้นเป็นเพียงนิทานที่มนุษย์สร้างขึ้นมา เพื่อแก้เบื่อหรืออธิบายสิ่งที่ไม่เข้าใจ งานของผมคือการเดินตรวจตราไปทั่วทุกซอกทุกมุมของโรงงาน ตรวจสอบประตู หน้าต่าง และทรัพย์สินที่ยังคงหลงเหลืออยู่ เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครบุกรุกเข้ามา คืนแรกผ่านไปอย่างช้าๆ ผมเดินสำรวจไปตามทางเดินกว้างใหญ่ที่มืดมิด มีเพียงแสงจากไฟฉายคู่ใจที่คอยนำทาง แสงไฟส่องกระทบกับเครื่องจักรขนาดใหญ่ที่ถูกปกคลุมด้วยฝุ่นหนา เตียงเครื่องกลไกที่เคยทำงานอย่างไม่หยุดหย่อน บัดนี้เงียบสงัดราวกับหลับไหลไปตลอดกาล มีกลิ่นสนิม กลิ่นน้ำมันเก่า และกลิ่นอับชื้นผสมปนเปกันอยู่ในอากาศ มันเป็นกลิ่นที่บอกเล่าถึงกาลเวลาที่ผ่านไป และความเสื่อมโทรมที่ไม่อาจหลีกเลี่ยง ในช่วง 3-4 คืนแรกทุกอย่างเป็นปกติเท่าที่จะเป็นไปได้สำหรับสถานที่รกร้าง ผมเริ่มคุ้นเคยกับเสียงของความเงียบที่นี่ เสียงลมที่พัดผ่านช่องลม เสียงกรอบแกรบของใบไม้ที่ปลิวเข้ามาในตัวอาคาร และเสียงของหัวใจตัวเองที่เต้นเป็นจังหวะ แต่แล้วความรู้สึกแปลกประหลาดก็เริ่มคืบคลานเข้ามาอย่างช้าๆ มันเป็นความรู้สึกที่บอกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว มันไม่ใช่ความรู้สึกของการมีผู้บุกรุก แต่เป็นความรู้สึกเหมือนมีใครบางคนจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา ผมลองหันกลับไปมองซ้ำๆ พยายามหาที่มาของสายตาเหล่านั้น แต่ก็ไม่มีอะไร นอกจากความมืดและเงามืดที่ทอดยาวจากสิ่งของรอบตัว บางครั้งผมก็รู้สึกเหมือนอากาศรอบตัวเย็นเยือกขึ้นมาโดยไม่มีสาเหตุ ทั้งๆที่อากาศโดยรอบไม่ได้หนาวเย็นขนาดนั้น มันเป็นความเย็นที่แทรกซึมเข้ามาถึงกระดูกสันหลัง ความเย็นที่ไม่ได้เกิดจากอุณหภูมิภายนอก แต่เป็นความเย็นที่มาจากภายใน ความผิดปกติเริ่มปรากฏชัดเจนขึ้นในสัปดาห์ที่2มีอยู่คืนหนึ่ง ผมเดินไปตามสายพานการผลิตที่หยุดนิ่ง แสงไฟฉายสาดส่องไปตามพื้น ผมสังเกตเห็นว่าประตูเหล็กบานใหญ่ที่ผมล็อกกุญแจไว้อย่างแน่นหนาเมื่อเย็นวาน กลับเปิดแง้มอยู่เล็กน้อย ผมมั่นใจว่าผมได้ล็อกมันไว้แล้ว ผมตรวจสอบลูกบิดประตูอย่างละเอียด กุญแจยังคงอยู่ในสภาพสมบูรณ์ ไม่ได้ถูกงัดแงะ ผมผลักประตูให้ปิดสนิทอีกครั้ง และล็อกกุญแจซ้ำสอง พยายามหาเหตุผลมารองรับ อาจจะเป็นลมที่พัดแรงเกินไป หรืออาจจะเป็นความประมาทของผมเอง ผมพยายามคิดในแง่ดี แต่มันก็ยากที่จะปัดเป่าความรู้สึกไม่สบายใจออกไป อีกเหตุการณ์หนึ่งคือการค้นพบอุปกรณ์บางอย่างที่เคลื่อนย้ายไปจากที่เดิม มีเครื่องมือช่างเก่าๆวางอยู่บนโต๊ะทำงาน ผมจำได้ว่าผมทิ้งมันไว้ที่มุมโต๊ะ แต่มันกลับไปอยู่ตรงกลางโต๊ะอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อย ราวกับมีใครจัดวางไว้ ผมเริ่มรู้สึกว่าตัวเองกำลังถูกเย้าแหย่ ถูกเล่นตลกกับความรู้สึก แต่ใครกันที่จะทำแบบนั้นในโรงงานร้างแห่งนี้ ยิ่งเวลาผ่านไป ผมก็ยิ่งรู้สึกว่ากำแพงแห่งความเชื่อมั่นของผมกำลังสั่นคลอน ผมเริ่มระแวงทุกสิ่งทุกอย่าง แม้กระทั่งเงาของตัวเองที่ทอดยาวไปตามผนัง ในบางคืน ผมรู้สึกเหมือนมีอะไรบางอย่างเคลื่อนไหวอยู่ตรงขอบสายตา แต่เมื่อผมหันไปมอง มันก็หายไปอย่างไร้ร่องรอย ผมเริ่มเดินตรวจตราเร็วขึ้น พยายามทำภารกิจให้เสร็จสิ้น และกลับไปที่ห้องควบคุม ซึ่งเป็นที่เดียวที่ผมรู้สึกปลอดภัยที่สุด เพราะอย่างน้อยก็มีแสงไฟและวิทยุสื่อสารที่ช่วยให้ผมไม่รู้สึกโดดเดี่ยวจนเกินไป แต่แล้วความรู้สึกปลอดภัยนั้นก็เริ่มจางหายไปเช่นกัน ห้องควบคุมเป็นห้องกระจกขนาดใหญ่ ตั้งอยู่บนชั้น2มองเห็นสายพานการผลิตทั้งหมด ภายในห้องมีแผงควบคุมที่ซับซ้อน เต็มไปด้วยปุ่มกดและไฟแสดงสถานะที่ตอนนี้ดับสนิท มันเป็นศูนย์กลางของโรงงานแห่งนี้ เป็นหัวใจที่เคยเต้นแรง แต่ตอนนี้หยุดนิ่ง ผมมักจะเว้นห้องควบคุมไว้เป็นที่สุดท้ายในการเดินตรวจ ผมไม่รู้ว่าทำไม แต่ทุกครั้งที่เดินผ่านห้องนั้น ผมจะรู้สึกถึงแรงกดดันบางอย่างที่หนักอึ้ง ราวกับมีอากาศหนาแน่นกำลังบีบรัดผม ผมจะรู้สึกเหมือนมีคนกำลังจับจ้องมองมาจากภายในห้องควบคุมนั้น
ทำให้ผมไม่อยากเข้าไปในนั้นโดยไม่จำเป็น แต่หน้าที่ก็คือหน้าที่ ผมต้องเข้าไปตรวจห้องนั้นอย่างน้อยหนึ่งครั้งในแต่ละกะ ในแต่ละคืนที่เดินเข้าไป ผมจะใช้ไฟฉายส่องเข้าไปก่อน ผมจะเปิดไฟห้องควบคุมทั้งหมดเพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีใครอยู่ข้างใน แล้วจึงเดินเข้าไปอย่างระมัดระวัง คล้ายกับการเดินเข้าสู่ถ้ำมืดที่ไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่ ผมจะใช้เวลาเพียงไม่กี่นาที ตรวจสอบทุกซอกทุกมุมอย่างรวดเร็ว แล้วรีบออกมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ในคืนหนึ่งที่ฝนตกหนัก ฟ้าผ่าเป็นระยะ แสงแฟลชจากฟ้าร้องส่องวาบเข้ามาในตัวอาคาร สร้างเงามืดขนาดใหญ่ที่ดูบิดเบี้ยว ผมรู้สึกไม่สบายใจเป็นพิเศษในคืนนั้น ความเงียบของโรงงานถูกแทรกด้วยเสียงฝนที่กระหน่ำลงมาบนหลังคาสังกะสี และเสียงฟ้าร้องที่คำรามอยู่ห่างๆ ผมเดินตรวจตราตามปกติ แต่รู้สึกว่าหัวใจเต้นแรงกว่าทุกครั้ง ผมเร่งฝีเท้าไปตามทางเดินที่ดูเหมือนจะยาวขึ้นเรื่อยๆ ผมรู้สึกเย็นเยือกไปถึงขั้วหัวใจ แม้ว่าจะมีเสื้อกันฝนหนาปกคลุมร่างกายอยู่ก็ตาม ผมตัดสินใจที่จะตรวจห้องควบคุมให้เร็วขึ้นกว่าปกติ คืนนี้ผมไม่ต้องการที่จะอยู่ในโรงงานแห่งนี้นานไปกว่านี้แล้ว ขณะที่ผมเดินใกล้ถึงบันไดขึ้นไปยังห้องควบคุม ผมรู้สึกถึงแรงผลักดันบางอย่างที่มองไม่เห็น มันไม่ใช่แรงผลักดันทางกายภาพ แต่เป็นแรงผลักดันทางจิตใจที่บอกให้ผมหยุด แรงที่ทำให้ผมอยากวิ่งหนี ผมพยายามจะเดินต่อ ก้าวขาแต่ละก้าวออกไปอย่างยากลำบาก ราวกับมีอะไรบางอย่างกำลังรั้งขาผมไว้ ผมเงยหน้ามองขึ้นไปบนห้องควบคุม แสงจากฟ้าผ่าส่องวาบเข้ามาพอดี ผมเห็นเงาตะคุ่มๆอยู่ภายในห้องควบคุม มันดูเหมือนคนกำลังนั่งอยู่ตรงแผงควบคุมหลัก ผมชะงักฝีเท้าทันที หัวใจผมแทบหยุดเต้น ผมรู้ดีว่าไม่มีใครอยู่ที่นั่นนอกจากผม ความคิดแรกที่ผุดขึ้นมาในหัวคือ มีผู้บุกรุก ผมพยายามรวบรวมสติ ผมเปิดไฟฉายและสาดส่องไปที่หน้าต่างของห้องควบคุมอย่างรวดเร็ว ในชั่วพริบตานั้นเอง ผมเห็นมัน มันเป็นร่างของชายคนหนึ่งนั่งอยู่บนเก้าอี้ตรงหน้าแผงควบคุม ผมเห็นด้านหลังของเขา เขาสวมชุดคนงานเก่าๆสีน้ำเงินซีดจาง ผมกลั้นหายใจ หัวใจผมเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมาจากอก ผมพยายามคิดว่ามันอาจจะเป็นหุ่น หรือสิ่งของที่ผมไม่เคยสังเกตเห็น แต่รูปร่างสัดส่วนและท่าทางของเขา มันเหมือนคนจริง ๆ เหลือเกิน ผมยืนนิ่งตัวแข็งทื่อราวกับถูกสาป ดวงตาของผมจับจ้องอย่างร่างนั้นอย่างไม่วางตา แสงไฟจากฟ้าผ่ายังคงส่องวาบเข้ามาเป็นระยะ เผยให้เห็นรายละเอียดของร่างนั้นมากขึ้นเรื่อยๆ ผมตัดสินใจที่จะขึ้นไปข้างบน ผมไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้ผมทำเช่นนั้น ความกลัวยังคงเกาะกลุ่มจิตใจผมไว้ แต่ความอยากรู้ก็มีมากกว่า ผมก้าวขาขึ้นบันไดทีละขั้น ขั้น อย่างช้าๆ เงียบที่สุดเท่าที่จะทำได้ ทุกเสียงฝีเท้าของผมดูเหมือนจะดังก้องไปทั่วโรงงาน ผมใช้เวลาขึ้นบันไดเพียงไม่กี่วินาที แต่มันรู้สึกเหมือนนานเป็นชั่วโมง เมื่อถึงชั้นบน ผมหยุดอยู่ตรงหน้าประตูห้องควบคุม ผมมองเข้าไปผ่านกระจกบานใหญ่ หัวใจผมแทบหยุดเต้น ร่างนั้นยังคงนั่งอยู่ตรงที่เดิม เพียงแต่ตอนนี้เขาหันหน้ามาทางผมแล้ว ผมเห็นใบหน้าของเขาอย่างชัดเจน ใบหน้าที่ซีดเซียว ดวงตาที่กลวงโบและว่างเปล่า แต่กลับมีประกายบางอย่างที่บ่งบอกถึงการจ้องมองที่ดุดัน เขาไม่ได้ยิ้ม เขาไม่ได้ขยับตัวแม้แต่น้อย เขานั่งนิ่งเฉยราวกับรูปปั้น แต่สายตาของเขานั้นจ้องมองมาที่ผมอย่างไม่กระพริบ สายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกบางอย่างที่ผมไม่อาจเข้าใจได้ มันไม่ใช่ความโกรธ มันไม่ใช่ความเศร้า แต่เป็นความรู้สึกของการรอคอย ความรู้สึกของการเฝ้าดู สายตาของเขาทะลุผ่านกระจก ทะลุผ่านจิตใจของผม มันทำให้ผมรู้สึกเหมือนถูกแช่แข็ง ผมไม่สามารถขยับตัวได้ ผมไม่สามารถแม้แต่จะหายใจได้ ผมยืนอยู่ตรงนั้นเป็นเวลานานเท่าไหร่ ผมก็ไม่รู้ รู้แต่ว่าทุกวินาทีที่ผ่านไป มันเหมือนตกอยู่ในห้วงฝันร้ายที่ไม่อาจตื่น เขาเป็นใคร เขาต้องการอะไร สายตาคู่นั้นยังคงจ้องมองผมอยู่ตลอดเวลา ผมรู้สึกได้ถึงแรงกดดันที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ราวกับว่าสายตาของเขากำลังดูดกลืนวิญญาณของผมเข้าไปช้าๆ ผมพยายามจะตะโกน พยายามจะร้องขอความช่วยเหลือ แต่ไม่มีเสียงใดเล็ดลอดออกมาจากลำคอของผมเลย ผมพยายามจะวิ่งหนี แต่ขากลับแข็งทื่อไม่ขยับ ผมยืนตัวแข็งอยู่ตรงนั้น ราวกับหุ่นขี้ผึ้ง ท่ามกลางความมืดมิดของโรงงานร้าง และสายฝนที่ยังคงกระหน่ำลงมา ผมเริ่มรู้สึกเย็นยะเยือกเข้าไปถึงกระดูก มันไม่ใช่ความเย็นจากสภาพอากาศ แต่เป็นความเย็นที่เกิดจากความกลัวสุดขีด ความเย็นที่ทำให้ผมรู้สึกราวกับว่ากำลังจะถูกดึงเข้าไปในโลกของเขา ในชั่วพริบตาหนึ่ง ร่างนั้นดูเหมือนจะขยับเพียงเล็กน้อย ผมไม่แน่ใจว่าผมคิดไปเองหรือไม่ แต่มันเหมือนกับว่าเขากำลังจะยกมือขึ้น ผมเบิกตากว้าง ความกลัวพุ่งทะลุขีดสุด ทันใดนั้น ร่างกายของผมก็กลับมาเคลื่อนไหวได้อีกครั้ง ราวกับว่ามีแรงบางอย่างคลายออกจากการควบคุม ผมไม่รอช้า
ผมหันหลังกลับและวิ่งลงบันไดอย่างไม่คิดชีวิต ผมวิ่งไปตามทางเดินมืดมิดด้วยความเร็วที่ไม่เคยมีมาก่อน หัวใจของผมเต้นรัวจนแทบจะระเบิดออกมาจากอก ผมไม่ได้หันกลับไปมองแม้แต่น้อย ผมรู้ดีว่าถ้าผมมองกลับไป ผมจะต้องเห็นดวงตาคู่นั้นจ้องมองตามมา ผมวิ่งฝ่าสายฝนออกไปจากโรงงานโดยไม่ได้สนใจอะไรอีกแล้ว ผมวิ่งไม่หยุดจนกระทั่งมาถึงถนนใหญ่ ผมโบกรถแท็กซี่คันแรกที่ผ่านมา และขึ้นไปทันที โดยไม่แม้แต่จะคิดจะกลับไปเอาข้าวของที่ห้องควบคุม ผมบอกคนขับว่าให้ไปส่งที่บ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ ตั้งแต่วันนั้นผมก็ไม่เคยกลับไปที่โรงงานแห่งนั้นอีกเลย ผมลาออกจากงานทันที โดยไม่ได้คิดถึงเรื่องเงินเดือนที่อาจจะไม่ได้ สิ่งเดียวที่ผมต้องการคือการหนีจากสถานที่แห่งนั้นให้ไกลที่สุดเท่าที่จะทำได้ แม้เวลาจะผ่านไปนานเพียงใด ภาพของดวงตาที่กลวงโบและว่างเปล่าคู่นั้น ก็ยังคงติดตาผมอยู่เสมอ ผมไม่รู้ว่าเขาเป็นใคร หรือเขาต้องการอะไรจากผม แต่ผมรู้ว่าเขาอยู่ที่นั่น และเขากำลังจ้องมองอยู่เสมอ ไม่ว่าจะผ่านไปนานเท่าไหร่ วิญญาณของคนงานคนนั้นก็ยังคงนั่งอยู่ที่แผงควบคุมในห้องควบคุมโรงงานร้าง เฝ้ารอและจ้องมองใครบางคนตลอดไป ตลอดกาล และทุกคืนผมยังคงรู้สึกถึงสายตาคู่นั้นที่จ้องมองมาจากความมืดมิด ราวกับว่ามันยังคงตามติดผมมา ไม่ว่าผมจะอยู่ที่ไหนก็ตาม บางครั้งผมจะตื่นขึ้นมากลางดึกด้วยความรู้สึกเย็นยะเยือกที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกาย และความรู้สึกว่ามีใครบางคนกำลังยืนอยู่ข้างเตียงผมกำลังจ้องมองผมอยู่เงียบๆ ราวกับว่าเขากำลังส่งสัญญาณบางอย่างที่ผมไม่อาจเข้าใจได้ และในความเงียบงันของค่ำคืน ผมได้ยินเสียงกระซิบแผ่วเบาที่พัดผ่านเข้ามาในความฝัน เสียงที่บอกว่าอย่าลืม ผมไม่รู้ว่าอะไรที่เขาไม่อยากให้ผมลืม แต่ผมรู้ว่าผมจะไม่มีวันลืมสิ่งที่ผมได้เห็นในคืนนั้น คืนที่ผมเจอเต็มๆตา วิญญาณคนงานนั่งจ้องมองในห้องควบคุมโรงงานร้างยามค่ำคืน ทุกวันนี้ผมพยายามหลีกเลี่ยงสถานที่ที่เงียบสงัดและมืดมิด ผมไม่สามารถทนอยู่ในความเงียบงันได้อีกต่อไป เพราะในความเงียบนั้น ผมมักจะได้ยินเสียงสะท้อนของความกลัว เสียงสะท้อนของดวงตาที่จ้องมอง และความรู้สึกว่าผมไม่ได้อยู่คนเดียว มันเป็นบาดแผลในจิตใจที่ไม่มีวันหาย และเป็นบทเรียนที่ผมได้รับจากโรงงานร้างแห่งนั้น ว่าบางสิ่งบางอย่างในโลกนี้ ไม่จำเป็นต้องเชื่อจนกว่าจะได้เห็น เพราะเมื่อได้เห็นแล้ว มันอาจจะเปลี่ยนชีวิตคุณไปตลอดกาล